ทำไมคะเพราะอะไรอ่ะ แม่ไปทำอะไรมา
ทำบุญบ่อย
ชอบทำบุญบ่อยใช่
ทำบุญบ่อย พี่อามาแล้วนะครับและ มาเฉยๆไม่ได้เราก็เลยขอโปรโมชั่นเข้ามาสำหรับเปิดตะกร้าเลย
เปิดตะกร้า
ทุกคนปักอันนี้ขึ้นมาก่อนตัวนี้แชมพู
เอาไหนเปิดอ่ะ คุณอา
คุณอา
คุณ หอม
อันนี้ขอบคุณคุณอา
อันนี้หอมมากเลยอ่ะ
ใช่
ตอนแรกหนูคิดว่าหนูไม่ชอบเชอรี่อยู่บนหัวหนูตอนเนี้ย
ทุกคนขอบคุณคุณอาเลยนะ
ฉีดไปละ แล้วสเปรย์อ่ะ
ว่าตัวเนี้ย เขาให้เราทำโปรโมชั่นเราไปขอเขามาแหละตัวเนี้ยปกติอ่ะเป็น
ใช่
dry shampoo คือทุกคนรู้ว่า dry shampoo ก็คือของที่เอาไว้ฉีดแล้วเวลาเราไม่อยากสระผมให้ผมไม่มันให้ผมมีกลิ่นหอม
ไอคิว
Cotton candy
กด
หอมทุกกลิ่น
นี่มันน้ำหอมงงมาก
แบบเนี้ย
คอตตอนแคนดี้น่ารักเนาะ
อันนี้เซ็กซี่ต้องเลยมาก
ส่วนแต่หนูว่าพี่ผมชอบสีเขียว
ขายดี
แล้วแต่คนชอบค่ะแต่ว่าคืออย่างนั้นก็ ว่า
แต่สีเขียว
ใช่
ไม่เหมือนหนูเลย
cotton candy ก็จะมีความขนมนิดนึงอันนี้จะสะอาดสะอาดอันนี้จะเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
นะ สะอาดสะอาด หอมคนไม่สระผมนะ ให้ผมดู
ค่ะ
ผมรีวิวกลิ่นหน่อยค่ะ
ค่ะธรรมชาติ
ใช่แบบสะอาด
ใช่
Garden Brew
รีวิวกลิ่นหน่อยเขามีคนถามว่าสาร
อันนี้เซ็กซี่หอมๆน่าค้นหาสาวแบบสาวเซ็กซี่ก็ได้หรือว่าสาวที่ชอบแบบว่ามีดูมีเสน่ห์ charisma สูงแต่ถ้านี้จะเป็นสาวน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตัวระบายลายดอกส่วนอันนี้จะเป็นสะอาดสะอาดแบบทรงมินิมอลหน่อยหรือว่าควรแบบว่าสปาธรรมชาติ
หอมจริง
หอมไหมคะ
และ
แล้วหัวสเปรย์เขาดีมากพี่ชอบ
ได้อะไร
จะบอกว่าเปิดไลฟ์
เท่าไหร่คะ
ราคา200ปกติ
90
290วันนี้แค่10นาทีแรกและแค่100ออเดอร์เท่านั้น99บาท
ไอ้บ้า
ได้แชมพู99บาทใครกดทันกดเลยนะ
150 ml นะ
แล้วมีคนซื้อไปแล้วอย่าเพิ่งสิราคากดอะไรนะแล้ว
หอมก่อน
260 ก็
แม่
มาทุกคนอย่างนี้100ออเดอร์จริงๆ
อย่างอื่นหรือเปล่า
แม่เกินไป
ใครกดทันนะใครกดทัน
แล้ว
กดกันไปเลย
คนซื้อแล้วจริงๆยังไม่
ทำไมถูกจังเลย
99เขาขอเข้ามาครับ
ถ้าไม่เจ้าของไม่ได้ยืนอยู่นึกว่าของก๊อปเกรดเอตอนนี้
พิเศษ
แต่ได้100คนใช่ไหมคะ
100คนเท่านั้น
100 คนเท่านั้น
โปร
99 บาทได้แค่100 บาท
แม่ไปยกเลิกก่อนเรามาซื้อใหม่เร็วๆ
แม่ยกเลิกเร็วๆมา
ทันหรือเปล่าไม่รู้
แต่เซลไหมอะคะ
มาจะบอกว่าขอนับบุ๋มนับเลยค่ะเดี๋ยว
น่าซื้อมาก
flash sale มา
สีเขียวหอมสปอร์ตชอบมาก5 4
4 3
4 4 4 เรื่องค้าง2 1ไปเลยค่ะ
ยังไม่มา
เอา ทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
แต่เซลยังไม่มา
มากี่โมงครับ
เอาอีกนิดนึงมา
อีก1 วิอีก1
30 วิ
นาที 1 นาที
เธอ เราแพ็คเกจเขามีความ
100คนเท่านั้นที่ได้ราคานี้นะ
100คนเท่านั้น
แมทปนเงาแล้วทำมาน่ารักมากถือไปคือไม่ออกแก่อะไรเลยคือมีความเป็นวัยรุ่นสมมติแม่มีอันนี้ตั้งอยู่ในบ้านก็ดูวัยรุ่นสีนี้ก็วัยรุ่นสีนี้ก็น่ารักดูแบบรักชู
ใช่วัยรุ่นแล้ว
ถูกต้องแบบไม่มีอะไรจูบเป็นคนไม่สระผม
ไอคิว
บาท
เช็ดทุกวันเลยนะ
ปกติ 290
มาจุ๋ม
ได้ผมหอม
ราคานี้คือต้องโดนค่ะควรกดสีไหนคะ1 นาทีค่ะ กดไปก่อนแม่
มายัง
ไม่หอมไหม
หอมทุกกลิ่น
อุ้ย
หอมกดเถอะ
ทุกคนราคานี้กดเถอะจริงๆมายัง
หอม
พี่อาให้แค่ 100บ้านแรก
อ๋อโทษจุ๋มมาสระผมแต่จุ๋มไม่อาบน้ำแต่เนไม่สระผม
หนูก็ไม่สระผม
ในสระผมค่ะแต่ในลูกได้
หนูคนเดียวไม่สระผมในบ้านตอนเนี้ย
หัวหลิง
เออหัวรีบรีบรีบ
เพิ่ม volume ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มาแล้วค่ะ99 บาท100 บ้านเท่านั้น
มาแล้วมาแล้วทุกคน
100 บ้านเท่านั้น
100บ้านเท่านั้น100กระป๋องจริงๆนะใครจะกดมันถูกมากดรายแชมพูถ้าใครใช้อยู่แล้วราคานี้คือขอเข้ามาจริงๆขอเข้ามาจริงๆ
Can you see this? Can you see this? It's a food. It's a food. Oh, this is amazing.
แล้วเธอดูสเปรย์ที่เขาออกมาดิ มันเป็นสเปรย์ที่ พุ่งออกมาเลย
หอมมาก
99 บาทค่ะไดแชมพู
สเปรย์แรงมากเหมือนความแรงดันคูณ2อ่ะ
โอ้ยค่ะ
ไม่แต่เอาจริงๆมันไม่ได้เหมาะคนที่ไม่ใช่แค่ไม่
ทวีคูณ
อุ้ย
สระผมพี่บุ๋มคนหัวลีบหัวแบนหัวมันง่าย
ก็ได้
อุ้ยหอมจัง
จริงแม่เก็บบ้านกลับบ้านหมดปะ
ยอดวิ่งมาก
ทุกคน10 นาทีหรือ100บ้านเท่านั้นนะ
แม่เก็บกลับบ้านปะคะถ้าคุณแม่ไม่เก็บกลับบ้านหนูเก็บใส่กระเป๋าก่อนแล้วตอนเนี้ย
และ
คือมันหอมเกินอ่ะไอ้บ้า
ทุกคน อย่าลืมนะซื้อให้ครบ499 นะ
เฉียด 2 กลิ่นนี้หนูอ่ะ
อุ้ยฟูเลยอ่ะ
499 ได้ถุงด้วย
ฟูเลยอ่ะ
จุ๋มหอมมากเลยอ่ะพี่จุ๋ม
พี่บุ๋มฉีดให้มาก เอา
ไปไหนละ
cotton candy เขาเมื่อกี้ฉีดเชอรี่ไปแล้ว
อ่า
พี่จุ๋มมันหอมมากเลยอ่ะ
ทุกคนดูหัวสเปรย์นะ
ไม่ได้
ฟูเลยเนี่ยมาก
เนาะ
9 อันสุดท้ายคิว7 อันสุดท้ายแล้ว
ฮะ
ว้ายเจ็ดอันสุดท้ายตก100
โอ้
เอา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 หมดหมด
บ้านไปมาก
ยังไม่ถึง2 นาทีเลย
หอมหอมขนมขนม
หอมจริง
หอมขนมแบบ
cotton candy หอม
หมดแล้ว
อุ้ย cotton candy หอมอ่ะ
หมด
อุ้ยตาย
แป๊บเดียว
เอ้า so sorry
อ่ะ
I'm so sorry
เป็นไดแชมพูที่
งงเลย ขออีกหน่อยได้ไหมครับ
ตะกร้าเราฮอตถึงไหนแล้วตอนนี้
ขอให้เลย ขอ
อุ้ยหอม
ตอนนี้ฮอตแค่171เอง
แล้วทุกคนจ่ายเงิน
โอ้ย
มันเป็นการฮอตที่ไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะทุกคนจ่ายเงิน
หอมมาก
ทุกคน
เนาะจุ๋มชอบกินไหม
ไม่ทัน
มีเยอะเลยไม่ทันแล้วก็เมื่อกี้ตอนเริ่มต้นไลฟ์ก็มีคนบอกว่าคุณอาใจบุญอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ
ให้ใช่ไหมครับแปลว่าอย่างนี้
ให้อ่ะ
เราอยากให้
ให้ใช่ไหม
ใจคน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เราใจดีเราเปลี่ยนเป็นใจดีแทนได้ไหม
หัวเยอะๆเร็วชมเยอะ
ให้เท่าไหร่คะ
ขออีก
ใช่เอาอีก100ไหม
อีก100
อีก 100 อีก100
อีก100 เลย
พิมพ์คำว่าเอาคำว่าคุณอาให้คุณหน่อย
ใจบุญ
ใจดี
ใจดีใจดีใจดี
คำว่าใจดีพิมพ์คำว่า
ใจดีใจดี
คุณอาใจดีค่ะคุณอาใจดีดีกว่า
ใจดี เออใจดีอะใจดี
กดใส่ตะกร้าไว้เลยนะครับ
ใช่เพราะทุกคนจะได้แบบได้ลองใช้ด้วยอยากให้คนได้ลองจริงๆค่ะได้รู้จักว่าแบบฟาเกอร์เนี่ย
เออพิมพ์
taste ของเราเป็นอย่างไรบ้างอะไรแบบ
ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นรูปร่างหน้าตาต่างๆนะ
ใช่ ค่ะ
ใจดีขึ้นคูณแล้วค่ะ
คะ เออใจดีคูณ53แล้ว54แล้วเอาเท่าไหร่นะ
คุณร้อยคุณร้อยมาเพราะว่า100บ้านไง
ร้อยคูณร้อยแม่
อาจจะยัง
เอ๊ะแปลก
อาจจะครบ
ใจดีใจดีขึ้น
เฮ้ยจะถึงแล้วอ่ะ
น่ารักมากน่ารัก
อันเดียวกันอ่ะ
อันนั้นดังมาก แม่มาตั้งคู่เลยไหม
อีก1 นาทีผม
มันคือฟาเกอร์ตัวนี้นะที่ตอนนี้ดังมาก
1 นาที
โคตรจะหอม
ใน TikTok
หอมทะลุออกไปนอก ห้องน้ำเลยอ่ะ
อาคนสวยใจดีมากค่ะ คุณอาใจดีไม่ทันเลยคุณอาทั้งสวยใจดีที่สุด
ขอบคุณค่ะ
เออ
มี เป็นร้อยแล้วค่ะ
อาจจะไม่ ฉันว่าเป็นพันบ้านแล้วต่อไปนี้ เปิดไปเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย ชอบ cotton candy ค่ะหอมหวานขนมจะมีคนลง
ใครไม่มีเวลาสระผมใครไปเที่ยวต่างจังหวัดใครไปเที่ยวต่างประเทศขี้เกียจสระผมไม่พร้อมสระผมไปกินชาบูมานี่ฉีดหัวจบเลย โคตรจะง่าย
กดใส่ตะกร้ารอเลย
ชอบฝาม่วง
วันนี้เหรอ
เร็วๆมา
มาแล้ว 99
มาแล้วค่ะเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันกดใส่ตะกร้าแล้วจิ้มใส่ตกค่ะ ชอบฝาม่วงเขาบอก
หอมทุกกลิ่นนะหอมทุกกลิ่นอันนี้ confirm ครับ
มากินดีมากกบหมูกระทะเอาอยู่เลยค่ะเหมาะกับหน้าหนาวมากนี่เอามาใช่ไหม
จริงเพราะว่าขี้เกียจสระผม
ไม่รู้จะพูดอะไรช่วยอ่านคอมเมนต์
กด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 
ไม่แต่ปกติอะ dry shampoo ไม่มีนะ99 บาทอะแล้วนี่ของฟาเกอร์แบบที่บอกเนาะ
จริงพี่พีท อันนี้ 150 ml ด้วยเด้อ
เราไม่เป็นคราบขาวด้วยนะคะ
อ่า
ใช่
999แต่ละสีกลิ่นต่างกันครับลมแบบขอบคุณครับจะบอกว่า
อารมณ์แบบของคุณคะแปลว่าอะไรอะคะ
พี่พีทยิ้มก่อนนะคะ
FC พี่พีท
ระหว่างที่พี่พีทพูดบิดอะมิโนโพพิวล่ะคนรีวิวถุงขาวเยอะ
จ้า
ใช่แต่จะอธิบายว่าทำไมมันถึงดังคือ
มาก โคตร
เขาไม่ได้ใส่เคราตินเขาไม่ได้ใส่ oil เหมือนปกติเขาใส่
ค่ะ ให้ก่อน
จะเรียกว่าส่วนประกอบตัวหนึ่งที่เป็นของเขาแล้วกันชื่อบิดอะมิโนโพพิลวิธีการทำงานมันต่างกันคือเคราตินน่ะมันคือส่วนประกอบประมาณ
อ่า
80-90% ของเส้นผมเนี่ยมันคือกรอบข้างนอกมันคือผิวของผมเนาะ จะบอกว่าเวลาเราใช้ตัวพวกแบบทรีทเมนต์ที่มีตัวเคราตินนะมันก็จะไปเคลือบผมด้านนอกแต่ตัวเนี้ยตัวบิดอะมิโนโพพิลเนี่ยก็คือหลักการมันอ่ะมันจะไปทำให้แกนกลางผมอะฮะมันแข็งแรงขึ้นไปทำงานร่วมกับเคราตินของผมเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยมันแก้ที่เหมือนกับแก้ต้นเหตุเลยก็คือ ข้างในผมอะถ้าเรานึกออกอะปกติเวลาผมมันเสียมันจะเหมือนเปลือกไม้ที่มันเวลาขยายเข้าไปอะมันจะเป็นแบบ
แตกแตกเหรอ
แตกแตกแตกโดยปกติเวลาเราใช้เคราตินมันจะไปเคลือบผิวนอกสุดให้มันเรียบเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะไปซ่อมที่แกนผมจริงๆทำให้แกนผมอะมันแข็งแรงแล้วเปลือกมันก็จะแข็งแรงด้วยมันเป็นนวัตกรรมของเขามันเลยขายดีมากแล้วเขาเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยที่เอามาใช้นะครับ
แก อืม มันจึ้งมากทุกอย่าง
ทุกคนครับ จะบอกว่าราคาที่ไปขอมาให้อ่ะ ไม่เจอที่แพลตฟอร์มอื่นแน่ๆคือเจอที่นี่เท่านั้น
ไม้แรงมาก
เราจะไปทีละตัว เราจะไปจากตัวสีขาวก่อนถ้าใครจะตุนได้เลยนะอันเนี้ยใช้แล้วเมื่อวานกับเมื่อวานซืนมันอยู่ในห้องน้ำคือผมมันมีความลื่นแบบคือมันลื่นเลยอ่ะแก้มบุ๋มก็น่าจะใช้แล้วจริง
ใช่หนูใช้ก่อนพี่พีดิมันถึงอยู่ในห้องน้ำไงประเด็นอะนี่หนูก็ใช้ หอม
ปริมาณเยอะมากนะครับ450 ml คือถุงเนี้ยน่าจะใช้ได้เดือนหนึ่งเลยแล้วใช้แทนตัวครีมนวดได้เลยเดี๋ยวจะทำราคา flash sale แบบจริงๆอันนี้ flash sale แล้วนะแต่เราไปขอเขามา
อันนี้แฟนเซลแล้ว
เขาบอกว่าอันเนี้ยก็ถูกมากแล้วแต่ว่าราคาที่ทุกคนจะเห็นนะให้10นาทีจริงๆนะครับใครจะกดตุนกดได้เลยแล้วราคาที่ทุกคนเห็นในปริมาณเกือบครึ่งลิตรถูกมากแล้วด้วยนวัตกรรมที่บอกอะ
เยอะนะ500 ml อ่ะ
ถุงสีฟ้ากับถุงสีขาวต่างกันอย่างไร
ถุงสีขาวเหมาะกับผมเสียมากๆแบบ
ฟอกผมมาแบบสุดๆผมแบบยุ่ยแล้วตอนเนี้ย
มากๆ และสีฟ้าล่ะคะ
คือเป็นผมเสียหรือผมปกติที่สามารถใช้ได้แบบทุกวัน อันนี้ 450 ml นี้ 500 ml
คือปริมาณในตัวไอบิดอะมิโนอ่ะมันไม่เท่ากันครับแต่ตัวนี้มันมีอาวิล่าที่บอกว่ามันกรดไขมันที่บำรุงทั้งเส้นผมเนาะซึ่งเป็นนวัตกรรมของเขาแล้วมีแบบ
ของแถมขึ้นแล้วนะ
มีผลการทดสอบนู่นนี่มีสิทธิบัตรอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ถ้าใครกดยอดครบของแถมขึ้นแล้วนะแม่
มา
ใช่
แต่ว่าเราเริ่มต้นจากสีขาวก่อนใครจะกดสีขาวเดี๋ยวไปทีละตัวสีฟ้าก็น่าใช้มากแต่ถ้าใครรู้ว่าตัวเองมีปัญหาผมเสียสุดๆทุกคนจะไม่ผิดหวังอย่างที่บอกฟาเกอร์เนี่ยเขาใช้ในซาลอนมาก่อนเป็น10 ปีแล้วนะแล้วเวลาเราเข้าซาลอนอบไอ้น้ำนู่นนี่เรารู้สึกว่าผมดีจังตัวนี้แหละ
บอกใช้ทั้งสองสีเลยค่ะ
ลงมาด้วยได้ปะอยากใช้เอง
ฟ้ากับขาวสลับกันดีมาก
บุ้มกินในหอมกัก
อันนี้มันหอมตะโกนพุ่งออกมาเลยสีฟ้าก็หอม แต่เนี้ยคือมันหอมแบบโคตรชัดกลิ่นชัดสระผมไปคือกลิ่นหอมแบบหอมมากๆอันนี้ก็หอมเป็นหอม หอมทั้งคู่พุ่งตรงมันเป็นกลิ่นสะอาดสัมผัสสะอาดทั้งคู่
มีแชมพูไหมคะ
มีค่ะแต่
มีแชมพูด้วยครับ
ความสดชื่นเล็กๆ
แม่กดแนะนำว่าให้กดเกิน999 บาทนะคะผ้าพันคอที่พี่พีทพันอยู่ตอนแรกนะ
มันพุ่งมากเลยอะ
มีแค่150ผืนกดถ้าใครใช้สีขาวอยู่แล้วหรือเห็นรีวิวนะกดได้เลย
feel อะไรรู้ป่ะ feel ไปใช้แชมพูตอนแบบไปร้านซาลอนแบบหรูๆหน่อยอะตามห้างสรรพสินค้าเลยอันนี้เลย ตามห้างอะเนอะเขาจะชอบใช้แบบ สระดีกว่าแล้วลงทรีทเมนต์ฉ่ำๆอะคือแบบอย่างนี้เลย feel นี้เลย
ใช่ใช่ feel ซาลอนเลย
แต่อันเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่มีความ soft กว่าลงมาอีกหนึ่ง step หอม
มีแต่คนแบบเคยใช้แล้วก็ลองบอก
ทุกคนเดี๋ยวราคาที่ทุกคนเห็นรอเลยนะแต่ว่าตั้งแต่ขายแชมพูมาเพิ่งเคยเห็นคนที่มีงานวิจัยหน้าตาแบบนี้เอาจริงแล้วมีงานวิจัยในเส้นผมหลายแบบด้วยว่าผมที่โดนความร้อนจากที่หนีบผมที่โดนแสง UV ผมที่แห้งเสียมากๆหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วตัวเส้นผมอะรูปร่างหน้าตายังไง ก็ ไม่มั่นใจแต่ว่าจะบอกว่าตั้งแต่ขายแชมพูกับ ครีมนวดผมมาเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้แล้วอันนี้เขาบอกว่าเขาทำงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะเลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ แล้ว ทุกคนเคยเห็น paper ขนาดนี้ไหมล่ะ เวอร์มากแล้วแบบมี test report อย่างเงี้ยว่าใช้แล้วเป็นยังไงอะผลิตภัณฑ์เขาอะ เวอร์มากเลยนะ
คือแค่ฟังอ่ะก็น่าใช้แล้วแต่นี่มี paper มาแบบขนาดนี้
เดี๋ยว flash sale กำลังจะมา
จริงๆ
ราคาก็เลยเด้ง
คือ paper เขาแน่นมากมันมีแบบ test report อย่างเงี้ยถ้าใครคุ้นกับพวกแลบเนาะเวอร์มากแล้วมันเป็นแชมพูกับครีมนวดอ่ะเขาทำมา
ลดเยอะๆหน่อยได้แม่ ได้ขอให้แล้วรอแป๊บนึง
เจ๊ตายรอแป๊บ
รอ รอแป๊บรอแป๊บ
เยอะก่อนทุกไอ้นี่เลยแพลตฟอร์มเลยแล้วกดให้ได้นี่นะผ้าพันคอ
แต่10 นาทีจริงๆนะ
เจ๊ตายรอนะ
ใครจะตุนได้เลยนะ
พี่พีเชียร์ของพรีเมียมแต่ละ tier นิดนึงค่ะเพราะว่าเขาทำมาให้
มา
มา
เราเดี๋ยวเขา
ของพรีเมียมซื้อครบ450ได้เลยค่ะพี่พีท
ได้ถุงค่ะถุงอันนี้เลย
450ได้ถุงนะคะถ้าซื้อครบ599ได้เป็นผ้าขนหนู1ผืนนะจิ๋วนี้
เนี่ยกด2ห่อได้แล้วผ้าขนหนูวันนี้
นี่ผ้าไว้เช็ดผมเนาะและถ้าเกิดซื้อครบ999ได้เป็นตัวของผ้าพันคอนะคะเป็นพรีเมียมซึ่งมีจำกัดนะ
150บาท
ใครใช้อยู่แล้วกดได้เลยรวบทีเดียวได้เลยยังไม่มา
สวยมาก
น่ารักมาก
เดี๋ยวกันแดดมาใครอยากกดตุนกี่ถุงกดให้ได้ของแถมนะแล้วผ้าพันคอที่พี่พีถือค่ะมีแค่150ผืน เท่านั้น
แล้วผ้านี่เป็นดีไซเนอร์
น่ารักเนาะ
art toy ดังนะครับน้องคนเนี้ย
ทำไมมันน้อยจังเลยพี่ของดีขนาด
จริง สวยจริง
It's a limited edition
แม่ตอนนี้แม่ลองหยอดตะกร้ารอก่อนเลยค่ะว่าของแถมมันจะขึ้นเลยเนาะแต่ว่า tier 450นะมันจะไม่ขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดแม่ซื้อครบในบิลเดียวกันอะทางร้านแพ็คให้แน่นอน
จะบอกว่า มีคนรู้จัก
เอาอันอื่นได้ปะดึงให้หน่อยอันใหม่ได้ปะ
น้องตัวนี้เยอะ
เปล่าอันนั้นไม่มัน
มา
อันนี้ไม่เอา
จะแค่นั้นเหรอ
เอาอันนี้
ทุกคน
เอาอันนี้
ราคามากี่โมงครับ ทุกคนกดเลยนะพูดจริงราคาที่จะให้อ่ะดีกว่าทุกที่
ไม่แม่อันนี้ให้เขาแม่
ใช่
ให้เขาเลย
ไม่ใช่
อีก3 นาทีอธิบายใหม่จะบอกว่า ฟาเกอร์ เป็นแบรนด์ที่ใช้ที่ไหนเยอะมากคะ
ซารอนตามห้างสรรพสินค้าเลยพูดตรงๆว่าที่แกไปตลาดแล้วกลิ่นหอมฟุ้งออกมาทะลุออกมาจากร้านนะก็คือแบบนี้แหละ
ใช่
และเป็นตัวที่ทุกคนเวลาไปทำพวกทรีทเมนต์แล้วมีความรู้สึกว่าทำไมซาลอนมันทำทรีทเมนต์ได้ดีจังเขาบอกแต่ก่อนมันเป็นเคล็ดลับของซาลอนเลยนะที่ใช้ยี่ห้อนี้แต่ว่าเขาไม่ได้
ตอนนี้เคล็ดลับโดนแตกกระจายออกมานี่แล้ว
เอามาขายถึงแบบผู้ใช้จริงๆแล้วเพราะแต่ก่อนนะเขาทำการตลาดแค่ซาลอนนะตอนหลังมันมีคนไปรีวิวของเขาเยอะเขาเลยมาทำการตลาดถึงแบบคอน sumer end consumer จริงๆก็คือคนที่ใช้ จริงๆตามบ้านทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าเขาใช้ตัวนี้แล้วคือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่า
ลายเส้น
มันดีอย่างงู้นดีอย่างนี้เพราะโฆษณาเปล่าอ่ะมันมีนวัตกรรมของเขาอย่างที่บอกอ่ะว่ามันมี อะมิโนโพรพิลเนาะซึ่งมันไม่ได้เป็นเหมือนแบบมันไม่ได้เป็นแบบปกติที่เป็นเคราตินหรือเป็น oil อ่ะตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมตัวสังเคราะห์ขึ้นมาที่ มันทำหน้าตาให้เหมือนกรดอะมิโนแล้วกันแล้วมันไปบำรุงตรงกลางตรงแกนผมเนาะมี paper ด้วยแล้วเขาบอกว่า มียี่ห้อต่างประเทศใส่อ่ะมันก็จะเป็นยี่ห้อแบบ high-end เลยแล้วตัวนี้ใส่มาไม่น้อยคือใส่มา 3% นะครับตัวสีขาวเนี่ยเหมาะกับคน